เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะครับว่าจะใช้ แบบไหนนะครับเจลล้างมือปกติเราใช้มือกด รอบนี้เราจะไม่ต้องใช้มือกดละเราใช้เท้าเหยียบเอา นะครับวันนี้เราได้ทดลองทำนะครับ ดูวิธีการใช้เท้าเหยียบมือรองเอาไว้ นะครับพอน้ำเจลมาแล้วก็ล้างปกติ นะครับล้างปกติ ในกรณีที่ เจลหมดนะครับทำอย่างไรจะเปลี่ยนเจลได้นะครับเราก็ใช้วิธีการบิดขวดไปทางซ้ายหรือทางขวาแล้วก็ยกขวดออกมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จับใส่กลับคืน นะครับแล้วก็บิดเข้ามาให้ตรงกับ จุด นะครับตรงกับจุดที่เราต้องการที่จะกดมัน นะครับตรงกับจุดที่เราต้องการที่จะกดมันแค่นั้นเองนะครับง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเรามาดูกลไก ของ อุปกรณ์ชิ้นนี้ นะครับเดี๋ยวดูด้านล่างก่อนนะครับด้านล่างนี่เป็นกระเดื่องนะครับเป็นลักษณะกระเดื่องที่ใช้ในการกด นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลย นะครับกดแล้วจะเด้งขึ้นได้ นะครับใช้วิธีการกดแบบนี้ นะครับใช้ง่ายๆนะครับลองไปทำใช้กันดู โอเคครับ